เมื่อกี้เราไปซื้อขนมมา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาแม่กันนะ โอเคค่ะ อืม ตักแตกตักแตกเดี๋ยวเราจะไปห้องสมุดของ ประจำ จังหวัดเราด้วย คุณแม่สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีจ้ะลูกๆ วันนี้ ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ สนุกมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลย วันนี้คุณครูถามว่าหนูอยากโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร หนูตอบไปว่า หนูอยากเป็นไอดอลค่ะ อืม หนูอยากเป็นไอดอลเหรอจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะ ขอให้เป็นให้ได้จ้ะ ค่ะ อืม เดี๋ยว ไข่ ตุ๋นมาหาแม่หน่อย ที่ห้องครัวแล้วก็ไข่ต้มไปรอก่อนนะที่ห้องนั่งเล่น เอ้ย ที่ห้องของเล่น ค่ะค่ะค่ะ อืม นั่งรอตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้พี่มาสอนการบ้าน แม่มีอะไรหรือเปล่าคะ โอเค เดี๋ยวเราไปห้องครัวก่อน เดี๋ยวแม่บอก ค่ะค่ะ ตักแตกตักแตก คือว่า แม่จะไปต่างประเทศ ห้าปี สิบปีมั้ง เอ้ยหกปี แม่จะไปต่างประเทศหกปี เดี๋ยวไข่ตุ๋นอยู่ดูแลไข่ต้มได้ไหม เดี๋ยวแม่จะกลับมาหาลูกเร็วๆเลยพอดีแม่มีงานหน่วยที่นั่น หกปีน่ะ ฮะจริงเหรอคะโห หนูไม่อยากให้แม่ไปเลยอ่ะ แม่ไม่ไปไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้จ้ะ แล้วเดี๋ยวแม่จะส่ง ค่ากินค่าอะไรมาให้ทุก ทุกเดือนนะ เดือนละประมาณ หนึ่งพันสองหนึ่งพันถึง หนึ่งหมื่นอ่ะ โอ้แม่มันเยอะไปหรือเปล่าคะ เอาแค่ ห้าพันหรือหนึ่งพันก็พอแล้วค่ะ หนูมีสองคนนะจ๊ะ อืม โอเคค่ะ อืม งั้นเดี๋ยว วันนี้แม่จะต้องไปแล้ว งั้นแม่ไปแล้วนะจ๊ะ แล้วน้องจะไม่ตกกระใจเหรอคะ เออ งั้นหนูค่อยๆอธิบายน้องไปละกัน อ่ะค่ะค่ะค่ะ แม่ไปแล้วนะ ค่ะ จะจะอธิบายกับน้องยังไงดีเนี่ย น้องจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย อืม อืมอ่ะ พี่คะพี่คะ เมื่อกี้คุณแม่ออกไปไหนเหรอคะ หนูเห็นคุณแม่เดินออกไปเศร้าๆเมื่อกี้ อืม พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ ก็คือคุณแม่เขาไปต่างประเทศหกปีแล้วจ้ะ หนู หนูก็จะต้องอยู่กับพี่นะ อืม แง่แง่แง่หนูไม่อยากให้คุณแม่ไปเลย ไปแค่หกปีเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว เราก็สามารถโทรหาแม่ได้นะจ๊ะ ค่ะค่ะค่ะ อืม ไป เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปห้องสมุดของประจำจังหวัดกันเถอะหยุดร้องได้แล้ว อืม ค่ะ นี่ไงมาถึงแล้ว อยากอ่านเรื่องอะไรอ่านได้เลยนะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนด้วย อืม ค่ะ ชีบชิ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 บอืมเสร็จแล้ว ตาน้อง ทุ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  เสร็จแล้วโอเค ไปเลือกหนังสือมาอ่านได้เลยจ้า เออค่ะ อันนี้หนังสือของเรา ไหนดูซิ มีหนังสืออะไรบ้าง เออ เดี๋ยวพี่จะอ่านสารคดีนะจ๊ะ อ้าว หล่นหมดเลย สวิตอีกหน่อย อ่านดีกว่า อืม ฉันอ่านอะไรดีเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันอ่านหนังสือที่ครูให้มาให้จบก่อนดีกว่า สามปีผ่านไป วันนี้ไม่สะ วันนี้ไม่มีถ่ายละครได้ได้ออกไปเที่ยวชิลๆละอ่ะ ไข่ตุ๋น มานั่งเศร้าอะไรเอ้ยไข่ต้มมานั่งเท้าเศร้าอะไรแถวนี้ล่ะ อืมมานั่งเศร้าอะไรแถวนี้ ก็หนูอยากไป ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆอะค่ะหนูอยู่ที่บ้านไปทำงานตัดผมหนูก็เบื่อแต่ว่าตังค์หนูไม่พอ เออไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อเองพี่ก็ยังไม่ใช่ไอดอลเลยนะคะตอนเด็กๆพี่บอกอยากเป็นไอดอลนี่นะ แล้วพี่ก็อยาก แต่ตอนนี้พี่เป็นได้แค่นักแสดงเองนะคะ พี่จะมีตังค์พอเหรอโอ้ย พี่มีตังค์เยอะจะตายพี่เก็บเงินไว้น่ะแต่พี่ซื้อให้เอาไหม อืม จะดีเหรอคะอืมดีสิดีมากๆเลย พี่อยากให้หนูมีความสุขนะ แล้ว พี่ก็ จะได้เป็นไอดาราไอดอลแล้วนะเขาเรียกตัวพี่ไปแล้วเขาเรียกไปอาทิตย์หน้านะแล้ววันนี้พี่ก็ไม่มีงานพอดี เออขอบคุณนะคะพี่เห็นร้านหนึ่งอ่ะมีร้านชุดสวยๆทั้งนั้นเลย อืมเดี๋ยวพี่พาไปนะอืมขอบคุณค่ะ โอ้ my god คุณใช่นักแสดงในเรื่องช่อง ห้าร้อยล้านสามสิบสองหรือเปล่าคะอ่า ใช่ค่ะว้าว หนูอยากเจอตัวจริงมากๆเลยค่ะได้เจอแล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับนะคะอันนี้น้องสาวน้องสาวน่ารักมากๆเลยนะคะ เห็นเปิดร้านทำผม อยู่ใกล้ๆนี่เองดังด้วยนะคะนั่นน่ะ <coughs> ใช่จ้า อ่ะมา อยากได้ตัวไหนบอกพี่เลยนะเดี๋ยวพี่ซื้อให้ อ่ะค่ะ อืมพี่เห็นมันมีคอลเลกชันใหม่มาอยู่แพงมากๆเลยพี่อยากซื้อให้น้องสุดๆเลยเนี่ยชุดนี้อะน้องเอาไปลองนะ เออหนูไม่ชอบใส่อะไรแบบนี้ค่ะ เออเงินไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะซื้อไปแสดงแล้วกันนะ อืม โอเคค่ะแต่น้องขอลองใส่ให้พี่ดูหน่อยนะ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 อืมก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ว้าว สวยมากๆเลย เอิมหนูไม่ค่อยชอบชุดนี้เท่าไหร่ มันไม่ค่อยสวยอะค่ะ อืม งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวชุดนี้พี่เอาเอง เออ ขอบคุณนะคะ อืม จ้ะ พี่ได้เสื้อมาแล้วนะจ๊ะเหลือหนูแล้ว อืม เอิม รองเท้า น้องไม่ได้ใส่มางั้นเหรอ อืม รองเท้านี้เหมาะกับน้องดีนะน่ารัก อืม สวยมากๆเลย มาเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันหน่อยละกัน น้องลองใส่เสื้อตัวนี้สิ ดูเหมือนจะเหมาะ อืม น่ารักน่ารัก โหยสวยมากๆเลย พี่ให้น้องนะ อืม ขอบคุณค่ะ งั้นเอาชุดนี้ละกัน เอ้ย เอาที่คาดผมนี้ด้วย เออพี่คะ เอาชุดนี้ค่ะ แล้วก็ที่คาดผมอันนี้ เออเออ ราคาทั้งหมดประมาณ ราคาสูงหน่อยนะคะ เออ มันเป็นคอลเลกชันที่แพงที่สุดในร้านเลยอะค่ะ แต่ว่าคอลเลกชันที่ลูกค้าซื้อไปนั้นก็แพง ระดับหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ แพงน้อยกว่านิดนึง ประมาณห้าพันค่ะ เออ ถูกนะคะ แพงแบบไหนเหรอ เออ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ ค่ะ วันตัดสินที่ ไข่ตุ๋นจะได้เป็นไอดอลหรือเปล่า เย้ วันนี้ฉันได้เป็นไอดอลแล้ว โอ้ยฉันดีใจจังเลยให้แม่กลับมา แม่ต้องดีใจมากแน่ๆอ่างั้น อีกนานเลยที่แม่จะกลับมา งั้นเดี๋ยวชวนน้องกินไปหาแม่ดีกว่า น้องน้องไข่ต้ม ไข่ต้ม อืม มีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้เราบินไปหาแม่กันไหม เสื้อผ้า เดี๋ยวไปเตรียมเสื้อผ้าบินไปหาแม่กัน เอิมโอเคค่ะ เพราะวันนี้พี่ได้เป็นไอดอลตามที่พี่อยากเป็นแล้ว เออ ดีใจด้วยนะคะ อืม หนูก็จะได้ หนูก็ได้เป็นร้านตัดผม ที่ดีที่สุดในประเทศเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะ เออใช่ค่ะ ดีใจด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ ค่ะ นี่แหละประเทศที่แม่อยู่ แล้วไหนคุณแม่นะ อยู่ไหนเนี่ย แม่บอกให้เรามาที่นี่แล้วไหนแม่ อ่ะพี่ตรงนู้นหรือเปล่าไหน อ้าวแม่ อ้าลูก แม่ได้ยินว่าหนูได้เป็นไอดอลแล้วนะจ๊ะ ที่หนูอยากเป็นน่ะ เออใช่ค่ะ หนูดีใจมากเลย หนูดีใจที่สุดเลยว่าหนูได้เป็นไอดอลแล้ว เออส่วนไข่ต้ม และหนูก็ได้เป็นร้านตัดผมที่ดีที่สุดในประเทศเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะ อืมใช่ค่ะ หนูก็ดีใจเหมือนกัน อืม แม่ก็ดีใจกับพวกลูกสองคนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊มั่วบ๊ายบาย ละครจบลงแล้วนะ อี พี เดียวจบเลย